ฮูล่าทำอาหารวันนี้เราจะเสนอการทำ อะไรครับ
ผัดเผ็ดปลาดุก
ผัดเผ็ดปลาดุก ใส่น้ำพริกเผา
น้ำพริกเผาต้องเอาปลาดุกไปทอดก่อน
เดี๋ยวที่ดูส่วนประกอบก่อนอันนี้ก็คือปลาดุกแล้วนี้มีอะไรบ้างครับ
เครื่องแล้วแต่เราจะใส่มี ข่า กระชาย เม็ดพริกไทยอ่อนพริกชี้ฟ้าถั่ว
แล้วอันนี้
ใบมะกรูดหั่นฝอย
แล้ว อันนี้คือ
น้ำพริกแกงต้องเอาพริกแกงผัดก่อนเดี๋ยวจะทำให้ดู
แล้วก็
แล้วใส่น้ำพริกเผาด้วย
ใส่พริกเผาด้วยเดี๋ยว
เครื่องปรุงนี่ถ้าเราไม่ชอบก็ไม่เป็นไรใส่กระชายกับเม็ดพริกไทยอ่อนก็ได้แต่ว่าที่บ้านนี้ชอบผักเยอะๆก็เลยใส่
ครับ
แต่ใส่แล้วอร่อย
ขั้นแรก วิธีทำก็คือเราต้องเอาปลาดุกนี่
ไปทอด
ไปทอดทางนู้นก่อน
อ่า
นะครับ
ถ่ายไหม ถ่ายไม่ได้หรอกบอลต้องปิดแก๊ส
เวลาทอดก็คือเราจะต้อง
ใช้ฝาครอบ
ใช้ฝาครอบด้วยเพราะว่ามันกระเด็นมากนะปลาดุกเนี่ยนะครับก็ต้องระวังกันนิดนึง นะ
ใช้น้ำมันเยอะ
น้ำมันเยอะๆด้วย เดี๋ยวแม่จะเปิดให้ดู
ๆ ทอดเนี่ยเอาไปทอด
ต้องเจียมไหมครับ
แล้วแต่ชอบกรอบก็ไม่กรอบ
ก็แล้วแต่ความชอบนะเดี๋ยวเราทอดปลาดุกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูขั้นตอนต่อไปกัน หลังจากทอดปลาดุกเสร็จแล้วก็ถึงขั้นตอนการ ผัดพริกแกงครับ แล้วก็ใช้น้ำมันที่เหลือจากทอดปลานั่นแหละมันจะได้มีกลิ่นหอม แล้วก็ใส่พริกแกงลงไปอันนี้เป็นพริกแกงอะไรครับ
พริกแกงเผ็ดธรรมดา
พริกแกงเผ็ดธรรมดาเลย
ข่าตะไคร้หอม กระเทียม มะกรูด
ข่าตะไคร้กระเทียมมะกรูดโขลกรวมกันพริกแห้งด้วย ก็จะได้พริกแกงธรรมดาแบบนี้
ใส่เกลือใส่กะปิ
ใส่เกลือใส่กะปิด้วยอย่าลืม
ค่ะผิวมะกรูดด้วย เมื่อกี้ข้าวก็ปล่อยผิวมะกรูด
แล้ว ก็เอาพริกไปรวนในน้ำมันใช่ไหมครับ
รวน
โอ้โหกลิ่นมาอีกแล้ว เตรียมผัดชิวนะ
ให้พริกเป็นสีดำหน่อยเพราะว่าผัดอย่างนี้ต้องออกดำๆ
โอ้โห สุกแล้ว ระเบิด ใส่อะไรครับเกลือ
ใส่น้ำพริกเผาแล้ว
ของพริกเผา
เดี๋ยวจะทำ
แล้วก็ใส่พริกเผาลงไป
ใส่น้ำลงไปหน่อยกันไหม ใส่ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย ชอบหวานก็เยอะหน่อย
ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายชอบหวานก็ใส่เยอะ แต่ผัดนี้มันต้องหวานๆหน่อยนะคะ
ดุกที่ทอดใส่ลงไป
แล้วก็ปลาดุกที่ทอดแล้วใส่ลงไป คลุกเคล้าให้ทั่ว จากนั้นก็ผักต่างๆ
ข่ากระชายเม็ดพริกไทยอ่อน ถั่วไว้ทีหลัง กินกรอบ ใส่ก่อนนี่
ระหว่างผัดก็ถ้ามันแห้งเกินไปก็คอยเติมน้ำหน่อยๆเดี๋ยวมันจะไหม้
มีน้ำซุปก็ใส่น้ำซุปจะอร่อยมาก
โหอันนี้กลิ่นก็สุดยอดนะครับ หอมมาก
อันนี้ถ้าชอบมะเขือพวงก็ใส่ได้ผักทุกชนิดที่เราชอบอะยกเว้นผักจีน ผักไทยทุกอย่างใส่ได้หมด ถั่วใส่ทีหลังสุก
ถ้าชอบถั่วกรอบๆก็ใส่ถั่วทีหลังนะครับ แค่นี้เองเสร็จแล้ว ก็เสร็จไปอีกหนึ่งเมนูแล้วนะครับสำหรับปลาดุกผัดพริกแกงใส่พริกเผานะก็เป็น เมนูอร่อยอร่อยรสชาติจัดจ้านทำทาน ไม่ง่ายนักแต่ก็ มีประโยชน์แล้วกันนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะแล้วเดี๋ยวคราวหน้าเรามาเจอกันใหม่สวัสดีครับ